Brookhaven เนื้อหาที่ถูกลบแล้วฮะอะไรกัน Brookhaven ถูกลบแต่ช้าก่อนมันคือ map ปลอม หรือว่า map เลียนแบบนั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเข้าไปดูกันว่าทำไม map Brookhaven ที่เป็นเลียนแบบถึงได้ทยอยถูกลบออกไปฝีมือใครกันแน่ หรือว่าจะเป็นฝีมือเจ้าของ map Brookhaven ตัวจริง งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองเข้าไปเล่น map นี้เลยแล้วกันนะ มา map แรกกับ map Brookhaven เนื้อหาที่ถูกลบ พอเรากดเข้ามาในตัวเนื้อหา map นะจะเห็นว่าเนี่ยมันเขียนว่าเนื้อหาถูกลบแล้ว บอกก่อนนะว่า map เลียนแบบ Brookhaven map นี้เนี่ยเป็น map ที่เคยมีคนเล่นเยอะมากๆ ดูจากการที่มีคนเข้ามาเล่นประมาณ เจ็ดล้านกว่าคน แล้วก็ได้รับคะแนนโหวตไปถึง สี่พัน โหวตด้วยกัน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันว่า map เลียนแบบ Brookhaven map นี้ทำไมถึงโดนลบ ถ้าถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นแล้ว มันจะเป็น Brookhaven อยู่ไหม ไปดูกัน แต่ปรากฏว่าพอเราเข้ามาเล่น มันไม่ใช่ Brookhaven อีกต่อไป แสดงว่าเนื้อหาใน map เนี่ยมันถูกลบจริง ๆ ด้วย เดี๋ยวเราลองแบบว่าเดินขึ้นไปข้างบน เห็นไหมว่ามันคือ map tower ไปแล้ว แล้วตอนนี้พี่นิวก็อยู่ฝั่งสีเขียว ไหนๆเราก็เข้ามาแล้ว ไหนลองดูซิ อ๋อ มันก็จะให้บอมซูก้าเรามา เนื้อหาที่เป็น Brookhaven ถูกลบออกไปหมดเลย ก็เลยต้องกลายเป็นแบบนี้นะ กลายเป็นหอคอย tower ต่อสู้กัน อย่างตอนนี้เราอยู่สีเขียว เราก็ต้องยิงไปที่สีเหลือง ปิ้ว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 สีแดงคือใกล้พังแล้ว ไปปิ้ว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 เออ มันดูแข็งแรงมากเลยนะ ระเบิดเป็นไง ระเบิด วาง วาง วางตรงสีแดง เรียบร้อย โอ้โหวู้ดู เอาเอาเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ พื้นไม่สะเทือนเลยอะไม่มีความสะเทือนของพื้นเลย นี่มันระเบิดปลอมปะเนี่ย เมื่อกี้เราแอบเห็นเพื่อนเรา วางตรงนี้แล้วกันนะ ไป วาง ระเบิด ระเบิด ตูมตามแน่นอนฮะอุ้ยร่วงลงไปเลยอะโว้อุ้ย ไปหมดเลยร่วงลงไปหมดเลย อุ้ย ขอโทษนะเพื่อน มันคือเกมเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน <laughs> มันคือเกมเพื่อน ก็นั่นแหละทุกคนจาก map Brookhaven กลายเป็น map tower ต่อสู้กัน เพราะว่าโดนลบเนื้อหาขนาดนี้นะ มันก็ไม่มีอีกต่อไปแล้วกับ map Brookhaven ใน map นี้ ต่อมามาที่ map นี้กัน ซึ่ง map นี้เนี่ยก็เขียนว่าเนื้อหาถูกลบแล้ว รู้สึกว่าใน map นี้มีคนเข้ามาเล่นประมาณ สอง ล้านกว่าคน มีการกดถูกใจไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย โหวต เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันยังหลงเหลือความเป็น Brookhaven อยู่ไหม และเราก็เข้ามาแล้วแต่ว่า เนื้อหาถูกลบเช่นกัน แล้วมันก็กลายเป็นแบบ tower ต่อสู้กันอีกแล้วทุกคน แต่ก็แอบแปลกใจนะว่าทำไมเวลาเนื้อหาถูกลบเนี่ยต้องกลายมาเป็น map แบบนี้ด้วย ต่อไป map ที่สามที่ถูกลบเนื้อหาที่เป็น map เลียนแบบ Brookhaven map นี้เนี่ยมันบอกว่าคุณเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเซิร์ฟเดียวกันได้ถึง หนึ่งร้อย ผู้เล่น ซึ่งจะบอกว่า Brookhaven ของจริงอ่ะสามารถรับได้แค่ ยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้นเต็มที่แล้ว โอ้โห แต่มันก็จริงอะทุกคนนะ เนี่ยขนาดเซิร์ฟเวอร์คือสามารถเข้าไปเล่นได้ถึง หนึ่งร้อย คน แล้ว map นี้เนี่ยมีการเข้าไปเล่นประมาณ ห้า แสนแปดหมื่นแปดพัน คน แล้วเราก็เข้ามาแล้ว ปรากฏว่าไม่หลงเหลือความเป็น Brookhaven เลยทุกคน ไม่มีเลย เนื้อหา Brookhaven ถูกลบแล้วจริงด้วย อ่ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องทำการยังไงเนี่ย ซ้ายขวา อ๋อโอเค เห็นเพื่อนเราโดดไป โดดตามเพื่อนแล้วกันนะ อืม เหมือนกับว่าเราต้องโดดให้ถูกที่อ่ะ อ่ะ โอเค ขึ้นมาแล้ว โห เบคอนสามคนเลย แล้วยังไงคือ อ่ะ โดดตามเพื่อนแล้วกัน คือเราต้องขึ้นไปให้ถึงด้านบนนั้น เราจะได้รับของใช่ไหม อุ้ย นั่นไงล่วงไปหนึ่งแล้ว นายไม่ไปหรอ นายจะให้เราไปแทนหรอ อ่ะ โอเคไป เฮ้ย ถูก <laughs> มาเพื่อน ถูก เออ ต่อไปก็นายบ้างดิ ตานายบ้าง นายเสี่ยงบ้าง เราเสี่ยงแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว เอ้า <laughs> ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา ไป เฮ้ย ถูกด้วยทุกคน ถูกด้วย โอ้ my god นี่เรามันดวงดีชะมัดเลยเนี่ย พอเรามองกลับหลังไปก็แทบไม่มีใครเดินขึ้นมาเลย ไป เฮ้ย โอ้ <laughs> เรียบร้อย ก็นั่นแหละทุกคนจาก map Brookhaven กลายเป็น map อะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะ งั้นต่อไปเราจะลองมาเข้า map Brookhaven เลียนแบบละกันที่ยังไม่ถูกลบเนื้อหานะ งั้นก็ขอเลือกเป็น map นี้ละกันนะ เพราะว่า map นี้เนี่ยคนเล่นถึงหกร้อยกว่าคน อะไรกันเนี่ย พอเราเข้ามาแล้ว ปรากฏว่ามันกลายเป็น map tower ต่อสู้อีกแล้วทุกคน อย่าบอกนะว่าอะเดี๋ยวเดี๋ยวเออจะตุยแล้วจะตุยแล้วนั่นไง map เลียนแบบ Brookhaven เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ถูกเขียนตรงหน้าปกว่าเนื้อหาที่ถูกลบ แต่ความจริงแล้วมันดันถูกลบไปหมดแล้วฮะงั้นต่อไปมาดู map นี้กัน map นี้คนก็เล่นเยอะเหมือนกันประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะ มันกลายเป็น map tower ต่อสู้อีกแล้วทุกคนเนี่ยแบบนี้ไม่น่าใช่แล้วแหละ อาจจะเป็นเพราะว่า map เลียนแบบ Brookhaven เนี่ยมันถูกลบเนื้อหาไปเกือบทุก map แล้วก็ว่าได้นะ ว่าแต่ตอนนี้เรามาอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอ มา map ต่อมาดิ ความที่อยากรู้ว่ามันจะลบหมดจริงไหม map นี้มีคนเข้ามาเล่นสองล้านเจ็ดอ้าว จะบอกว่าใน map นี้ยังไม่ถูกลบเนื้อหานะทุกคนนะ <laughs> สงสัยว่าใน map นี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดน่าจะตอนธันวาคมนะคริสต์มาสที่ผ่านมานะ เพราะว่ามันยังมีรถเลื่อนของซานต้าอยู่เลยอะ่ะ พอเราขึ้นไปขี่อ่ะเราไม่สามารถขี่ได้นะ ด้วยความที่มันเป็น map ปลอมไม่ใช่ map จริงอะ่ะ แล้วคราวนี้เราก็เดินมาแถวหมู่บ้านนะ มาดูกันว่าเราอะสามารถสร้างบ้านได้ไหม พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนจะกดไม่ได้นะทุกคน จะบอกว่ามันเป็น map Brookhaven ที่ก๊อปปี้ได้แบบว่าเกรดล่างมากๆเลยอะ่ะ แล้วต่อไปเรามาดูสระน้ำกัน โอ้ จะบอกว่าสระน้ำเหมือนสระน้ำคือเหมือนของจริงเลยทุกคน แล้วก็น้ำใสเหมือนกันด้วย มาดูกันว่าสไลเดอร์เล่นได้จริงไหม แค่จะปีนขึ้นไปยังปีนไม่ได้เลยทุกคน เราไม่สามารถปีนบันไดได้อะถามจริง และตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map จริงของ Brookhaven แล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาถามคนใน map กันดูนะว่าพวกเขาเนี่ยชอบหรือว่ารัก map Brookhaven ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวนะ ประกาศหาคนดัง เฮ้ย ไม่รู้ว่าเราดังหรือเปล่านะ แต่ว่าขอเปลี่ยนผมก่อน อ่า เปลี่ยนผมแล้ว เดี๋ยวจะจำกันได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาประกาศหาคนดังคนไหน นี่อะไรแล้วก็เนียนๆมา งั้นเนี่ยเราก็จะมาถามพวกเขาดูแล้วกันนะว่าพวกเขาเนี่ยชอบ map Brookhaven เพราะอะไร ดูเหมือนกับว่าเขากำลังแบบยืนคุยกันนะ แล้วคราวนี้พี่นิวก็ทำการทักทายเป็นแบบภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเธอคนนี้ก็พิมพ์ว่าน่ารักอ่ะ นี่ไง เธอชมเราว่าน่ารักอ่ะ แล้วคราวนี้พี่นิวก็พิมพ์ถามไปว่าทำไมเธอถึงชอบเล่น map Brookhaven หรอ แล้วเธอก็ตอบมาว่าใช่ ฉันชอบ Brookhaven แล้วคนนี้แล้วเพื่อนเธอก็ตอบว่า เพราะว่ามันสนุก เธอคือพี่นิวเหรอ พี่นิวหรือเปล่าวะนั่นไงว่าแล้วกดดูชื่อจริงด้วย <laughs> แล้วคราวนี้พี่นิวก็วาร์ปมาดีกว่านะ ก่อนที่ความลับเราจะแตกว่าเราคือใคร และเราก็มาเจอผู้เล่นคนนี้ โอ้โห ดูดิ แลบลิ้นมาเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเธอรู้จักพี่นิวไหม แต่ก็ทักทายเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนกันแล้วกันนะ แล้วก็ทำการถามเธอไปว่าทำไมเธอถึงชอบ Brookhaven แล้วเธอก็ตอบมาว่า เออเป็นเครื่องหมาย question mark นะ แล้วก็จุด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 นะ แล้วเธอก็ส่งเป็นอีโมจิธงชาติไทยมา อ่ะ ถ้าเกิดขนาดนี้แล้ว เออเอ้าไม่คุยกันเลยเหรอ ไม่คุยกันหน่อยเหรอ อ้าวปั่นจักรยานหนีไปแล้ว จะบอกว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ map Brookhaven นะ ต่อไปเราจะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเกิดเราโดนแบนบ้านเนี่ย จะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถเข้าไปได้บ้าง เรามา โอ้โห อะไรเนี่ย ลิงข้างประจนภัย ดูจากรูปโปรไฟล์แล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนคนนี้แบนพี่นิวออกจากบ้านหลังนี้กันแล้วกันนะ แบนเลยเพื่อนแบนเลย เรียบร้อยนะ คือตอนเนี้ยเราโดนแบนแล้วใช่ไหม มาดูกันว่ามันพอจะมีวิธีไหนบ้างที่เราจะสามารถเข้าไปในบ้านที่เราถูกแบนได้บ้าง เราก็ทำการวาร์ปกลับไปบ้านที่แบนเราแบบนี้นะ เราก็ลองแบบว่าเอาที่นอนมาแปะดูนะ เออเอาที่นอนมาแปะแบบเนี้ย แต่ว่าต้องแปะจากด้านในนะ อ่ะแบบนี้นะ นอนสิจ๊ะ อ่า นี่ดูเหมือนกับว่าเราเข้ามาได้ครึ่งนึงแล้วนะ เกินครึ่งด้วย ยังไง กระโดดไหม หนึ่ง สองสามก็เข้าไม่ได้อยู่ดี หรือว่ามันต้องแปะแนวอื่น เดี๋ยวเราลองแปะหันหัวที่นอนไปทางอื่นดูนะ แล้วคราวนี้เราก็แปะแบบว่าเอาหัวที่นอนหันไปทางบ้านนะ มา ได้ไหมได้ไหม เข้าไปนอน พอทำแบบนี้เราเข้าไปนอนยังไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย <laughs> แค่จะเข้าไปนอนยังเข้าไม่ได้เลยนะ นี่เราคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่หันหัวที่นอนเข้าไปในบ้านนี่เฮ้ย โอเค สรุปว่าการที่เราเนี่ยใช้วิธีแปะที่นอนเข้าไปในบ้านที่แบนเรา เป็นวิธีที่ไม่ได้ผลนะ แล้วบางคนบอกว่าเราต้องทำการนั่งรถเจ้าของบ้านเข้าไปในบ้านดู นั่งรถกับเจ้าของบ้านที่แบนเราอะเข้าไปในบ้านดูนะ ได้ผลไหม คือแบบว่าเราสามารถเข้ามากับเจ้าของบ้านได้เลยอะถ้าเกิดเรานั่งรถมากับเจ้าของบ้านที่แบนเรานะ แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านกระโดดออกจากรถล่ะ ฟึบ เราก็จะเด้งออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ดี <laughs> สรุปแล้ววิธีนี้ก็ไม่ได้ผลนะ ส่วนวิธีต่อไปวิธีนี้ไม่รู้ได้ผลไหม เพราะว่าพี่นิวก็ยังไม่เคยลองนะ โดยการที่เราเนี่ย add เป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้านน่ะ โดยการที่แบบว่า add เป็นเพื่อนกันหรือว่ากดติดตามกันก็ได้นะ อย่างเช่นเจ้าของบ้านชื่อว่าเมตาศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง ใช่ไหมเราก็จำชื่อเจ้าของบ้านไว้นะแล้วคราวนี้เราก็ทำการกดออกจากเซิร์ฟนี้แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการ search ชื่อเพื่อนคนที่แบนเราเมื่อกี้นี้นะแล้วคราวนี้เราก็ทำการเข้าร่วมไปเล่นกับเพื่อนคนนั้นตอนนี้เราได้กลับเข้ามาในเซิร์ฟเดิมเมื่อกี้ที่เราได้ออกไปแล้วนะแล้วเราก็กดหาบ้านเพื่อนคนนี้อ้าวเจอเลยนี่จะเห็นว่าพอเราออกจากเซิร์ฟแล้วเข้ามาใหม่จากการที่เราถูกเพื่อนคนนี้แบนบ้านตอนนี้หายแล้วเข้าบ้านได้เลยนี่เข้ามาได้เลยและเป็นการได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอเคเพื่อนแบนอีกแล้วและในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้มาบอกหลายๆเรื่องด้วยกันนะหนึ่งนั่นคือ map Brookhaven เลียนแบบเนี่ยกำลังจะถูกลบเนื้อหาหมดเกือบทุก map แล้วเรื่องที่สองก็คือลองถามคนที่เล่น Brookhaven ว่าชอบ map Brookhaven เพราะอะไรส่วนมากก็ตอบว่าชอบที่มันสนุกนะเรื่องที่สามก็คือเราเนี่ยได้ลองมาทดลองโดยการแบบว่าเข้าบ้านที่แบนเราว่าจะเข้ายังไงวิธีที่ออกแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่คือวิธีที่ได้ผลที่สุดครั้งหน้าจะมาเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับ map Brookhaven ก็คอยติดตามกันดูนะนี่เธอปลดแบนเราได้ไหมได้ไหมจ๊ะนะเราขี้เกียจออกจากเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่อ่ะอ้าวปรากฏว่าเดี๋ยวนะ <laughs> มีใครมาเข็นแล้วกับเจ้าของบ้านไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว